แม่เป็นหนี้เกือบเจ็ดหมื่นป่วยนอนติดเตียงประมาณเดือนกว่า คือเกิดรายได้ประมาณเกือบแปดแสนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อดาวนะคะ เป็นคนไทยใหญ่ค่ะ เข้ามาไทยตั้งแต่อายุสิบห้าค่ะ ช่วงแรกก็คือมาทำงานก่อสร้างอยู่กับญาตินะคะ พอหลังจากนั้นก็เข้ามากรุงเทพค่ะ ก็มาทำงานแม่บ้านค่ะทำงานแม่บ้านสิบกว่าปี ตอนที่ไปทำงานแม่บ้านก็คือทำทุกอย่างต้องซักกางเกงในเสื้อในทำหมดค่ะ ค่าแรงก็ได้แค่สามร้อยนะคะ เวลาไปสมัครงานที่ไหนก็มีคนพูดกับเราว่าต่างด้าวนะคะเอาตรงๆก็น้อยใจนะคะ ก็รู้สึกว่าเอ้ยเราก็เป็นคนนะแต่ทำไมได้รับความไม่เท่าเทียมกันเลย ที่บ้านพ่อกับแม่เป็นเป็นหนี้ถ้าเป็นเงินไทยก็คือประมาณเกือบเจ็ดหมื่นเป็นแม่บ้านหนูไม่มีปัญญาที่จะมาหาขึ้นหรอกมีอยู่ช่วงหนึ่งหนูก็ป่วยป่วยนอนติดเตียงประมาณเดือนกว่า ตั้งตัวเป็นแผลเป็นเม็ดทั้งตัวเลยค่ะ ถ้าเป็นที่ไทยเขาน่าจะเรียกว่างูสวัสด์แล้วก็ไปโรงพยาบาลเขาก็ไล่เรากลับบ้าน ไม่มีตังค์ให้พ่อแม่แล้วก็ไม่มีเงินเดือนเลย พอหนูเริ่มหายประมาณสองวันก็ไปเดินเจอดอกลิศบนอินเทอร์เน็ต ก็เลยตัดสินใจโหลดแอปเข้าไปเรียนรู้ ก็ไปเจอบอสกุมภาเป็นคนแรก หนูก็เลยตัดสินใจทำทำสองเดือนแรกได้ไปประมาณสี่หมื่นกว่า หนูก็เลยคิดว่าเออได้เยอะกว่างานประจำที่หนูทำอยู่หนูก็เลยตัดสินใจลาออกจากงานค่ะทำมาเรื่อยๆ ตอนนี้ก็คือเกิดรายได้ประมาณเกือบแปดแสนแล้วค่ะ มีทองสะสมประมาณสิบบาท บอสก็พาไปทำหน้าก็ดีใจค่ะ ที่หนูได้เปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ อันนี้คือรายได้รวมของดาวนะคะประ